รักฉันบ้างหรือเปล่าอย่าให้ฉันต้องเดาอีกเลย เพราะว่าฉันไม่เคยมีผู้ใด มาห่วงกัน รักฉันบ้างหรือเปล่า ถึงได้มาดูแลกันทุกวันเธอทำไปอย่างนั้นแปลว่าไง อยากจะบอกว่ารักก็กลัวจะทำผิดไป ถ้าบังเอิญไม่คิดอะไรเหมือนกัน ฉันกลัวว่าฉัน จะคิดเองกลัวเข้าใจผิดเองตีความทุกอย่างพลาดไป แท้ที่จริงก็เป็นแค่ความเป็นห่วงทั่วๆไป ไม่ใช่ความห่วงใยแบบคนที่รักกัน ห่วงฉันบ้างหรือเปล่า อย่างที่ฉันเจอใครต่อใคร คิดถึงบ้างหรือเปล่า อย่างที่เรา ต้องห่างไกล ฝันถึงฉันหรือเปล่า ในค่ำคืนที่เธอแอบเหงาใจเคยมีกันบ้างไหม อยากรู้ใจ อยากจะบอกว่ารักก็ กลัวจะทำผิดไป ถ้าบังเอิญไม่คิดอะไรเหมือนกัน
ก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ถึงกับเสียใจอะค่ะแล้วแบบ รู้สึกแย่เหมือนกันยังไงเราก็ไม่ใช่คนตัดสินนะคะเขาจะตัดสินยังไงเราก็คือต้องยอมรับ
ค่ะก็สนิทกันหลายๆคนเลยค่ะ
นี่พี่อยากรู้ว่าไปแอบชอบใครหรือเปล่า พี่จะบอกว่า ถ้าเวลาที่เฟรมแบบชอบใครรักใครน่ะพี่ว่าบอกเขาเลยดีกว่าอย่าปล่อย
จะบอกว่ารักก็ กลัวจะทำผิดไป ถ้าบังเอิญไม่คิดอะไรเหมือนกัน ฉันกลัวฉันจะ
คิดเองหรือเข้าใจผิดเองตีความทุกอย่างหลายไป แท้ที่จริงก็เป็นแค่ความเป็นห่วงทั่วๆไป ไม่ใช่ความห่วงใยแบบคนที่รักกัน รัก ฉันรักเธอรู้หรือเปล่า ไม่อยากเก็บไว้ไม่กล้าจะบอกอยากให้เธอรู้
ฉันต้องรักเธออยู่ในใจ
สวัสดีค่ะ Stop ค่ะ
ฉันกลัวว่าฉันจะคิดเองกลัวเข้าใจผิดเองตีความทุกอย่างพลาดไป แท้ที่จริงก็เป็นแค่ความเป็นห่วงทั่วๆไป ไม่ใช่ความห่วงใยแบบคนที่รักกัน